ถ้ามาคือกันแท้ เออแน่ อาสมาฟอนคือไดโนเสาร์แท้แม่
กระเทยกาฬสินธุ์ฟ้อนคือไดโนเสาร์บ่พ่อแม่พี่น้องขา ละอ้วนส่วนไว้แก่ไม้อ้วนส่วน ท่านผู้ใดอยากม่วนให้เจ้าเจ้าขึ้นมามาเบิ่งหน้าเบิ่งตาสาวหมอลองหมอลำใครอยากลูบอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส่ ท่านอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา อย่าแก้ง่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าอยู่ทางล่างซ้ำพาง ไว้
ซอยซอย ปัดซอยได้แม่ ซอยซอยพักก็เดากินกับหยังกระแซบมาแต่ลวก
วะ กินกับขันละช่องแซ่บบ่
แซ่บอยู่
วันนี้พอสัตว์พาหามาลำลองไม่แต่ซื้อเสียงกองแล้วก็เรื่องดินไหว ดินไหวเป็นละเพราะความเลื่อมใสซักผ้าไปจ้าง หาเลือกเอาแต่ย่างหัวไม่ใจตรง เอาคือว่าตาบอดก็วะ ใจตรง